24,900 บาทครับ กับเครื่องหมุนนาฬิการุ่นพิเศษตัวนี้เลยครับ แบบ 12 เรือนจัดไปครับตัวนี้ ราคาพิเศษมากครับ ภายนอกนะครับทำจากไม้มะค่าแบบนี้เลยครับ หนาๆแบบนี้นะครับ เป็นไม้เนื้อแท้เคลือบ high gloss สวยงามมากครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับรูกุญแจนะครับ ตู้นี้สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้เป็นกระจกนะครับ ใสๆสวยงามเพื่อป้องกันรอย ป้องกันฝุ่นนาฬิกานะครับ ภายในแบบนี้เลยครับ เมื่อเปิดนะครับ ก็สามารถทำให้มันหยุดเดินได้ด้วยนะครับ ภายในครับทำจากหนังไมโครไฟเบอร์อย่างดีทั้งชิ้นทั้งหมดนี้เลยนะครับ แผงวงจรเช่นกันครับทำจากวัสดุอย่างดี และเป็นแผงวงจรรุ่น S1 ครับ สัมผัสรวดเร็วครับ เพียงปลายนิ้วครับ สามารถเลือกหัวหมุนได้ครับ ว่าต้องการหัวหมุน 1 จนถึง 12 เดี๋ยวเลือกหัวหมุนที่ 9 ให้ชมนะครับ หัวหมุนที่ 9 ก็จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ จะเลือกหัวหมุนทั้งหมดหมุนเนี่ยทำยังไงนะครับ เราจะเลือกไปที่เลข 0 ครับ นี่ครับ แล้วหัวหมุนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้หยุดก่อนแล้วเราก็กด play ครับพร้อม ๆ กันแบบนี้เลย ทั้งหมดก็จะหมุนพร้อม ๆ กันแบบนี้ เรายังสามารถปรับรอบได้ถึง 2,200 รอบเลยครับ แล้วตรงนี้ครับสามารถปรับซ้ายปรับขวาปรับผสมได้เลย ที่สำคัญเลยนะครับ ลูกค้าชอบมากครับ สามารถเปิดปิดไฟ LED ได้ตามใจชอบเลยครับสำหรับด้านหลังครับมาชมกันครับ ตัวนี้ครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับประตูนะครับ เมื่อต้องการให้หัวหมุนหยุดเมื่อเราเปิดประตูนะครับ สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ตรงนี้เลยเป็นปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นรูเสียบอะแดปเตอร์ที่มีแถมไปให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องหมุนนาฬิกาแบบนี้ครับ 12 เรือนในราคาเพียง 24,900 บาทครับ ถ้ายังไงสนใจครับ สามารถสั่งทาง inbox ได้ หรือว่าจะเข้ามาสั่งซื้อที่สาขามิสทีนนะครับ ของเราอยู่ที่แยกมิสทีนครับ หาไม่ยากครับที่จอดรถมีเยอะมากครับด้านหน้านะครับ สนใจครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ